สวัสดีครับ วันนี้เราบุกมาทางหลังร้านนะฮะ <laughs> เราไม่เข้าทางหน้าร้านนะฮะ <laughs> เราแอบบุก มาประชิดหลังร้านเลยนะฮะวันนี้ นี่นะครับผม
เลือกดูก่อนได้ครับ
ร้านพี่สุดหล่ออีกแล้วนะฮะวันนี้นี่สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ไม่ได้มาหลายเดือนเลยนะฮะ
ใช่ครับ
โอ้โห วันนี้มีเบนชี่มาเยอะเลย พี่ไปโอ้โหไปขุดมาจากไหนเนี่ย เยอะแยะไปหมดเลย
ใต้ดินครับอยู่ใต้ดิน
เหรอ ใต้ดินเลย
<laughs> ใช่ครับมาจากใต้ดินครับราคาถูกๆงั้นเลย
พี่มีไซส์ เหรอพี่มีไซส์เล็กๆมั้งไหมอ่ะ มีแต่คนถามหาแต่ 46 48แถวเนี้ย
ไซส์เล็กๆมี ใช่แต่ว่าแนะนำให้โทรมาจะมีแบบว่าแกะกล่องเซลล์เลยครับ
เหรอ
ใช่ราคาถูกมาก
โอ้โห
อย่างเช่นถ้าชุดขับ105อย่างเงี้ย
เออคันนู้นคันนู้น
หลักสองไปปลายๆ
2 ปลาย
ใช่ใช่มีแกะกล่องเลยนะ11 speed ใช่ท็อปอลู
11 speed 105
ใช่ครับท็อปอลูสองไปปลายๆเอง
2ปลายๆเอง
ใช่ไม่เกินสาม
ประมาณ 2,900
ประมาณนั้น250เอาไม่ใช่
อ๋อ250
<laughs> ไม่ใช่ครับ
เดี๋ยวผมขอเบอร์โทรพี่ไว้ก่อนดีกว่า
30,000 ได้ได้เบอร์โทรศูนย์
เผื่อใครไม่ได้ดูคลิปที่แล้วนะ ผมมาถ่ายพี่ครั้งนั้น
ได้ครับ 085ครับ
0 085 191
191 0524หรือว่า
0524
ID Line @ctb. แล้วก็ bike ครับ
ctb.by
ใช่ครับ
@line ใช่ไหม
ใช่ครับผมไม่ก็ไลน์ส่วนตัว 1230191
@ctb โอ้ 100ส่วนตัวนี้สงสัยผู้หญิงแล้วมั้ง
แล้วแต่
<laughs> นะ นี่นะครับ พี่ชื่ออะไรนะ
ชื่อแมนครับผม
พี่แมนนะฮะแมนสมจริงเลยนะฮะนี่ดูส่วนสูงนี่
ใช่ครับ ใช่ มาถ่ายข้างในดีกว่าครับ
ไม่ต้องห่วง นะครับผม
จะได้เห็นชุดขับชุดขับมันจะอยู่ด้านใน
นี่นะครับ ผมบุกมาข้างหลัง
นี่ คันนี้ก่อนมา present คันนี้
เมอริด้า
ใช่ครับ Merida เห็นราคา
11 speed ด้วย โอ้โห
ราคาไม่เท่าไหร่มาดูที่ชุดขับครับ Ultegra 11 speed
โอ้คุณ
สติกเกอร์ยังอยู่ครับ
สติกเกอร์อะไรยังอยู่ฮะ
สติกเกอร์เนี่ยครับเห็นไหมครับจากโรงงานเลย
อ๋อโอ้โห อุนเตก้า
มาดูที่นี่ต่อครับ อะไรนะ ดูที่ shifter นี่ครับ ปึ๊บเห็นไหมครับ
อุนเตก้าเหมือนกัน
ใช่ครับ Ultegra ครับผม
โอ้ยระดับอุนเตก้าเลยเหรอ
ใช่ Ultegra 20,000ไม่เกิน20,000ดูเลขศูนย์
อันนี้เฟรมนี้
เฟรมท็อปอลูครับผมตะเกียบหน้าคาร์บอน
อ๋อมันไซส์เท่าไหร่ฮะไซส์เท่าไหร่
ไซส์ S 50ครับ
50 50 นี้ความส่วนสูงเท่าไหร่ฮะ
ใช่ครับ ประมาณสัก170ขึ้น
170
ใช่ครับ
165ได้ไหม
115ไม่ได้ถ้าเราคือเราตีเป็นไซส์46เลยเราจะไม่ยัดเยียดขายเราบอกไม่ได้คือไม่ได้เลย
อ่าฮะ 170
ใช่ครับผม
ก็คือผู้หญิงที่สูงหน่อย ถ้าเป็นผู้หญิงสูงหน่อย
ได้170อ่ะแต่ส่วนใหญ่จะเป็นผู้ชายผู้ชาย170ก็หล่อๆแล้วนะ 170
ผู้ชายนี้เตี้ยหน่อย <laughs> ผู้ชายไม่เตี้ยแล้วนะในแบบแล้วนะเนี่ย
ใช่ครับประมาณนี้ใช่ครับดูชุดขับ Ultegra ดูสองข้างนะครับ
ตีว่า 20,000ถ้วนๆแล้วกัน XXX XXX นี่ไม่มีความหมาย
ประมาณนั้น S มีครับแต่เดี๋ยวค่อย
มีเป็นค่าขนส่ง
ไปดูอีกทีหนึ่งประมาณนี้
<laughs> นะ
ใช่ดูชุดขับดูสองข้างดีกว่าแบบ
โอ้โหนี่
ใหม่ๆครับราคานี้ ใช่หาไม่ได้นะผมบอกให้
ไม่มีรอยเลยนี่ถามจริงนี่มือสองมือหนึ่ง
อ่ะ ไม่มีรอยเลยครับ
ใช่
เนี่ยขนาดมาดูเองว่ามือสองมือหนึ่งแต่คือผมบอกเลยว่าใหม่มาก
อันนี้คือรถมือสอง
ผมตีว่าเป็นมือสองคือมันมาจากโชว์รูมแล้วเขาลดราคาครับเราเลยได้ราคาพิเศษเพราะเราจะดิวกับโชว์รูมไว้
นี่มันของใหม่ชัดๆนะเนี่ย
แน่นอนครับ
มันไม่ใช่มือสองนะ
อ่ะแน่นอนและที่ดู20,000 Ultegra ปกติชุดขับ105 10 speed ก็
105ก็ 20,000 กว่าแล้วจะสามแล้ว
10 speed ก็
เนาะ
หมื่น20,000แล้วอะครับใช่อันนี้คือ Ultegra
ไทก้าก็20,000แล้ว
ใช่ครับประมาณนั้น
สมัยเนี้ยโอ้โห
ใช่
Merida ด้วยนะรถไต้หวัน
อ่า ใช่ครับ
โอ้ใหม่
ต่อไปเป็น Jawa
โอ้โห วันนี้
อ่า
present เลยนะฮะ present รถ
ได้ครับ Jawa คันนี้เป็นคาร์บอนทั้งคันใช่18,000
18,000
ชุดขับ11 speed
น้ำหนักเท่าไหร่ฮะเนี่ย
105 8.8ครับผม
คาร์บอน 8 กิโลเอง
ใช่8.8ขึ้นอยู่กับไซส์ถ้าไซส์เล็กลงมาก็น้ำหนักก็จะลงมา
เอ๊ะเดี๋ยวนะขึ้นอยู่กับไซส์หมายความว่าคุณมีหลายไซส์เหรอ
อ่ะ ใช่
มีหลายคัน
มีจริงๆร้านผมอยากให้ไปที่ร้าน
เออ
มีเป็นโชว์รูมเลยครับ
ร้านคุณอยู่ตรงไหนฮะเนี่ย
อยู่มหาชัยครับ
ฮะเดี๋ยวผมจะได้ปักแผนที่ให้
อยู่มา อยู่มหาชัยอยู่ตัวเมืองมหาชัยเลยวัดโกกาก
อ่ะเดี๋ยวนะถ้าผมจะเข้าไปในเพจหรืออะไรเงี้ยมันมีแผนที่ไหม
อ่ะ มีครับมีเหมือนกัน
เป็นเพจเข้าไปในเพจอะไรฮะ
เพจ มันชื่อร้านว่า Center Used Bike แต่ว่าชื่อเพจจริงๆอ่ะมันเขียนว่าจักรยานมือสองเทคมือสองแต่ถ้า
Center Use Bike จักรยานมือสอง
search Google นะ
ฮะ
search ว่าเทคมือสองขึ้นอันดับต้นๆของ Google เลย
เทคมือสอง
ใช่ครับ
เทคมือสอง
ใช่ขึ้นอันแรกเลยประมาณนี้ใช่ครับได้ดู
โอเคนะฮะผมจะได้ปัก location ถูกเผื่อใครอยากไปเนาะ
ได้ได้ถ้าพี่จะเข้าไปดูใช่ครับ
นี่นะฮะ
มีหลายไซส์มีตั้งแต่มีทุกเกือบทุกไซส์อะครับใช่ประมาณนั้น
แล้วถ้าผมมีโอกาสเดี๋ยวผมจะไปเยี่ยมชมนะฮะ
ราคาถูกๆเลย ได้ได้
จะพาไปชมนะฮะ
ครับ
แต่ตอนนี้ผมมาเจอที่ตลาดนัด ToT นะฮะจะมาทั่วอาทิตย์ไหมฮะเนี่ย
ไม่ครับผมไม่ได้มา2 เดือนแล้วนะ
อ๋อเหรอเหมือนผมเลยผมก็ไม่ได้มา2
ใช่ครับ
เดือนนะฮะวันนี้โลกกลมทำให้เรามาเจอกันนะฮะ
ใช่ คันนี้ Bianchi 10 speed ใช่เห็นดูอ่ะมาส่วนใหญ่จักรยานปุ๊บพี่มาดูที่ข้างหลังก่อนเลยชุดขับปุ๊บ
เขาดูที่ชุดขับ
ชุดขับ 105แบบใหม่ๆเลยดูเฟืองใหม่ๆเลย
105มาแล้ว ฮะ
ใช่ตัวนี้ราคาอยู่ที่16,500
ไซส์อะไรฮะ
ไซส์50ครับ
โอ้นี่ได้เลยไซส์50เนี่ย
พี่เคยซื้อมาเท่าไหร่เนี่ยคันเนี้ย
ฮะ
เคยซื้อไหม Bianchi
ผมซื้ออยู่
50 อ๋อประมาณเท่าไหร่
ฮะเบนชี่ผมซื้ออยู่มือสองก็ไม่สภาพไม่ดีอย่างนี้นะก็เกือบ20,000แล้ว
ประมาณเท่าไหร่ อ่า อ๋อเห็นไหมนี่หมื่น16,500
17,000 ไม่ได้ล้อหน้า
ได้ครับประมาณนี้ดู
<laughs>
shifter จักรยานก็คือแนะนำให้ดูชุดขับก่อนเลย
โอ้มัน 105
shifter อย่างเงี้ยครับ
อันนี้105
ใช่ครับ105 10 speed
ผมที่ผมซื้อมาไทก้า
อ๋อ
ก็สภาพแบบมือสองเลยนะ
อ่าครับ
ก็14,000 15,000
อ่าใช่นี่แล้วดูสภาพสวยเลยครับดู
17,000 เป็นไทก้าเองนะ
ใช่ครับอันนี้เป็น
ที่ผมใช้อยู่ทุกวันเนี่ย
105ครับผม
โอ้โหนี่105เลยแล้วดูโอ้โหสภาพนี้มันกิ๊กเลยเนี่ย
ใช่ประมาณนี้
แต่แฟนเบนชี่เยอะนะ
ครับ Bianchi จะปั่นออกนุ่มครับ
ลายไหนลายนั้นเลย แต่ว่าคุณได้ล้อหน้าด้วยใช่ไหม
ได้ครับได้ครับ
เดี๋ยวคนเขาเห็นคลิปเขาบอกว่าไม่เห็นมีล้อหน้า
อ๋อ
อีกทีเนี่ยหมื่นเท่าไหร่นะ
16,500ครับ
16,500 ไซส์50
ใช่ ใช่แต่ถ้าโทรมาอาจจะเป็นคันอื่นไปแล้วคันนี้น่าจะเพราะของเราเป็นมือสองมีคันเดียวครับต้องรีบหน่อย
น่าจะขายไปแล้ว
ใช่ครับ
โหนี่ชุดเป็น groupset ไหมอ่ะ105ไม่เนาะ
ไม่ถึงกรุ๊ปครับ
ตัวเบรกไม่เนาะ ตัวเบรก
มันเป็น ชุด complete ชุด complete
ตัวเบรกเป็นของอะไรเนี่ย Campagnolo ป่ะหรือว่า
ใช่ครับเป็นของเดิมของ Bianchi
ของ Bianchi เลยนะฮะ นี่นะฮะ มือตบก็เป็น105นะ เนี่ยแฟน Bianchi มาดูได้เลยนะฮะ แล้วเดี๋ยวผมจะปักเบอร์โทรไว้ให้ด้วย โทรมาถามได้
อันนี้เป็นสีมิ้นท์ส่วนใหญ่คนชอบสีมิ้นท์ใช่ไหมครับ
ใช่สีเนี่ยเป็นสีอมตะเนาะ
อ่า ใช่ครับเป็นสีมิ้นท์ใช่
อันนี้จะไซส์ใหญ่หน่อย
ไซส์53ตัวนี้เป็นพัสโซ
โอ้ตัวนี้1,000เดียวเองนะฮะเนี่ยผมเห็น ถูกมากนะฮะตัวนี้
<laughs> ลดครับลด
อ๋อ
เหลือ1,000 150ครับ
22,000นะฮะตัวนี้
ใช่ครับ ให้พี่ดู
เอ๊ะเดี๋ยว
สภาพรถก่อน
เบนชี่มีหลายไซส์ไหม
มีอ่ะ
สี่
44 46 50 50 53ถึง55
มีเหมือนกัน อ่ะฮะ มี
แต่จริงๆแล้ว Bianchi มี57ด้วยแต่ว่าน้อยที่จะเข้า
ฮะ แต่ที่เอามาโชว์นี้ประมาณ 50 นะ
ใช่ไซส์มาตรฐานคนเรา50 53
แต่จริงๆว่าถ้าไปที่ร้านมีนะ
ใช่ครับ
44 46 48โทรมาก่อน
โทรมาก่อนก็ได้ครับใช่ครับผม
ขอเบอร์โทรอีกที
085 191
085 191
0524
05
ใช่24
0524 เนาะ
ถึงมือสองไม่มีอ่ะผมแนะนำไปเลือกมือหนึ่งที่จากร้านผมที่แบบราคาเพิ่มไม่เท่าไหร่ถูกๆเลยประมาณนั้นมีแบบแกะกล่องเลย
อ๋อคุณก็มีแกะกล่องด้วยมือหนึ่งก็มี
ใช่แต่ต้อง pre-order นะแบบ
pre-order
ลับๆหน่อย
โอเค
ประมาณนั้น pre-order มาใช่
ไม่รับแล้วมั้งแต่ออก YouTube ขนาดนี้
<laughs> ใช่ครับเราดู shifter ครับ105 ง่ายๆเลย
105
บางคนคิดว่าเอ้ยมันใหม่จริงไหมใช่ไหมถามพี่มันใหม่จริงไหมเนี่ย
โอเค ฮะ
ลองดูสภาพรถ
ใช่อันนี้มันใหม่นะเนี่ยผมว่ามันไม่มีรอยเลย
อ่า ใช่ ใช่ครับ
โอ้โหเนี่ย นี่นะฮะ คือ groupset เลย105
105 11 speed ครับผม
อันนี้เป็นอะไร
เป็นล้อ
อันนี้105ไหม
Shimano ครับผม
ไม่ใช่เนาะ
เป็นจาน Shimano
โอ้จานชิมิโน่
105 หมดเลยครับ ใช่
โอเคเลยโอ้โห 105หมดเลย
ใหม่ไหมอ่ะ
อันนี้ 22,000
22,000เองใช่ครับแค่ชุดขับอย่างเดียวก็หมื่นกว่าบาทแล้ว
ใช่ใช่ยังไม่รวมเฟรมเป็นท็อปอลูด้วย
ใช่ ใช่ครับท็อปอลูตะเกียบหน้าคาร์บอน
ท็ อปอลูคือเบาพิเศษ
ใช่ครับสุดแล้วต่อไปเป็นคาร์บอนแล้วใช่ครับตัวนี้
ของเบนชี่ โอ้โห 22,000
สังเกต เฟรมซ่อนสายจะไม่มีสาย
แล้วคุณมีจัดส่งไหม
มีครับจะส่งทั่วประเทศ
เนี่ยสมมติว่า ตลาดนัด TOT เขามีแค่เดือนละครั้ง
ใช่ครับ
แต่ว่าคนที่ดูคลิปผมบางทีเขาดูมาเรื่อยๆดูมาเรื่อยๆ
ครับ จะส่ง
เขาโทรมา โทรมาถาม
จะส่งนะจะส่งทั่วประเทศอยู่แล้ว
จะส่งทั่วประเทศอยู่แล้ว
ใช่ก็มาดูรถมาเช็ครถก่อนเราจะส่งรูปรถก่อนแล้วก็พอสนใจปุ๊บส่งรายละเอียดรูปรถอีกทีหนึ่ง
รูป อ่า
รูปรายละเอียดรูปรถเสร็จแล้วปุ๊บมาคุยกันว่าอยู่ที่ไหนอะไรยังไง
อ่าฮะ
ถ้าส่วนใหญ่กรุงเทพอะเราจะส่งเองให้ทั่ว
เราจะปั่นจักรยานคันนี้ไปส่งให้ถึงบ้านแล้วเราจะนั่งรถแท็กซี่กลับบ้าน
ใช่ครับเราเลยขับรถไปส่งเดี๋ยวรถช้ำรถลูกค้าช้ำไม่ได้
อย่างนั้นว่ะ <laughs> ไม่ใช่ มีคนละครึ่งไหม
ไม่มีครับไม่มี
ไม่มีนะโอ้โหจะคนละครึ่งยังไงนะฮะ
นั่นนิดหน่อยอ่ะ1,000
แหม
100อย่างเงี้ย
นี่ถ้าคุณมีคนละครึ่งนี่จะขายดีมากนะแบบว่า
แต่คนละครึ่งก็ได้แค่150ป่ะ
ไม่ก็10,000ไงคนละครึ่ง
อ๋อ
<laughs> คนละครึ่ง150ไหมอันนี้ล้อเล่นนะฮะล้อเล่นโครงการที่ดีนะฮะของรัฐบาลโอ้โหนี่
ใช่ครับ สวยครับ
แสดงว่าคุณมีเยอะแล้วแต่ที่จริงว่าตลาดนัด ToT มันคล้ายๆกับที่มันน้อยเลยเอามาโชว์ได้น้อย
ใช่ 7 คันแต่ว่าถ้าไปที่ร้านมีเป็นห้องโชว์รูมเลย
เหมือนกัน เป็นห้องโชว์รูมเลย
แล้วก็ขึ้นอยู่กับรอบนะถ้ารถเข้าก็ไปดูก็คือมีเต็ม
มีเข้ามาทุกเดือน
อืมแล้วแต่
หมดแล้วหมดอีกหมดแล้วหมดอีก
ใช่แต่มันมาผัดไปผัดมาประมาณนั้น
ถ้าจะไปดูที่ร้านนี้อยู่แถวย่านไหนฮะ
ใช่ สมุทรสาครตัวเมืองแล้วก็วัดกกกากพี่
สมุทรสาคร วัดอะไรนะ
วัดกกกากพระพุทธรูปใส่แว่น
วัดกกกะ
ใช่ ใช่ครับวัดกกกาก
อยู่ตรงวัดกกกะเลย
ใช่แถวนั้นครับ
เดี๋ยวผมจะปัก location ที่วัดกกกะไว้ให้
อ่าใช่ครับใช่
อีกทีวัดกกกะสมุทรสาคร
ใช่ครับ ใช่ครับประมาณ
ผมจะปัก location ที่วัด
อ่า
ถ้าคนวิ่งไปหาวัดเจอ
อ่า
หาร้านคุณเจอแน่นอน
ได้ครับผมใช่หรือโทรมาก็ได้ใช่ครับประมาณนั้น
นะฮะแล้วก็โทรไปก่อนด้วย ผมจะปักไว้ใต้คลิปเลยเนาะเพราะว่าแฟน
ใช่ครับ
Bianchi เนี่ยชอบมากนะอยากให้ผมไปถ่ายหา
ใช่เพราะ
Bianchi มาให้ถ่าย
present ก็คือ Bianchi เนี่ยค่อนข้างออกนุ่มอย่างนี้ดีกว่า
มีนี่ไหมมี Cannondale ไหม
Cannondale น้อย
น้อยใช่ไหม
ใช่ครับแต่ก็พอมีเข้า
อีกกลุ่มหนึ่งที่ชอบคือ Cannondale
ครับ
กับ Bianchi เนี่ยโอ้โหแฟนคลับเยอะแยะมากนะฮะ
ครับ ใช่ใจแอน
แต่ที่นี่ก็มีเยอะมาก
นี่ ใจแอนตัวนี้14,000พี่ข้ามใจแอน14,500ซื้อขับ 105 11 speed
อ๋อใช่ 14,500เอง
ใช่ครับ
เฮ้ยเป็นไปได้ไง 14,500 ชุด
อ่ะงงงงพี่คนถ่ายยังงงเลยใช่ไหมครับอ่ะนี่ครับจริงๆครับ11 speed เหมือนตัวนี้เลยครับแต่ว่าตัวเนี้ยมีร่องรอยนิดหน่อยประมาณนั้น
แต่ผมขอเข้าไปจับนะ
ใช่ครับ
ที่ผมจะเข้าไปจับผมจะขอเลาะว่าคุณใช้สติกเกอร์ปลอมติดเปล่า
อ๋อไม่ใช่ครับของแท้ครับผม
105 11 speed
ใช่ครับ
14,500
ใช่ครับ
บ้าไปแล้วนะฮะ
อ่าครับผม
ใจแอน
อ่า
โอ้โห
สนใจรีบทักมาเลยครับคันนี้
มือสองยังไม่ได้เลยนะฮะอ๋ออันนี้ก็มือสองเหมือนกันแต่ว่ามือสองที่สภาพไม่ใช่อย่างเงี้ย
ใช่ <laughs> ใช่ครับ
ชุดขับแค่โซล่าก็ไปแล้ว 15,000 แล้ว
อ่าใช่ใช่อันนี้11 speed ไม่ใช่10 speed นะย้ำว่า11 speed
105
ใช่
โอ้โหโหฟังเสียงสเตอร์ก็รู้นะฮะ
ประมาณ
นี่ อ๋อมีโอ้โหมีอวนตกปลาด้วยมาอีกแล้ว
ใช่ครับ
แถวนู้นปลาเยอะ
มาเยอะครับมหาชัยสมุทรสาครครับ
เลยต้องขาย นะฮะ
อ่า
แต่มาไกลนะฮะมาถึงนี่เชียวนะฮะ
แน่นอนครับ ลูกค้าอยู่ที่ไหนเราไปที่นั่น
โอ้โห
ใช่
เอ๊ะเดี๋ยวนะ105อ๋อแต่ตัวนี้เป็นโซล่าเองใช่ไหมฮะ
โซล่าใช่ครับตัวนี้คือเรา
อันนี้เป็นโซล่าไม่เป็นไร แต่ตัวนี้เป็น105 อยู่แล้ว
อ่า คือรถของเราเนี่ยมันเป็นรถบ้านคือรถบ้านลูกค้าจะค่อนข้างดูแลเป็นพิเศษเวลาลูกค้าจะ up อ่ะเขาก็ใส่อุปกรณ์เลยเขาอยากจะขับ105ใช่ไหมเขาก็
อืม
up เป็น105ให้แล้วพอเวลาลูกค้าต่อไปอ่ะเขาก็จะได้ของที่ดีแล้ว
ฮะ
ของที่ดีแล้วมาขับในราคาที่ถูก
ฮะ
ใช่เราจะไม่ใช่เหมือนกับญี่ปุ่นมือสองที่แบบมาเป็นรถตู้
ยำมา
ใช่มันจะมีร่องรอยเยอะใช่แต่ของเราคือเป็นรถบ้านใช่เป็นพิเศษ
แล้วก็ยำนู่นใส่นี่ฮะ นี่นะฮะ มาชมกันได้เลยนะฮะ แล้วก็ตลาด ToT นี้จะมาไม่อาจจะไม่ทุกเดือน
ไม่ทุกครั้ง ใช่ครับ
แต่ถ้าไปทุกร้านเปิดทุกวันไหมฮะ
เปิดทุกวันเปิดทุกวันครับบ้านอะเปิดได้แต่คนอยู่ไหมไม่รู้
เปิดทุกวัน
แต่โทรมาได้ครับใช่ครับผมใช่
<laughs> โทรไปก่อน นะโทรไปก่อนโทรไปจีบได้ไหมไม่ซื้อจักรยาน
อ่าได้ครับได้เหมือนกันครับยังโสดครับ
<laughs> ไอ้ยะนี่นะครับผมขายให้เลยนะฮะ
ได้ครับ
อย่างนี้เจ้าชู้แน่นอน
พูดคุยเป็นกันเองครับใช่แลกเปลี่ยนความรู้ได้ใช่โทรมาแลกเปลี่ยนความรู้ได้
นะ ได้นะฮะ เอ๊ะไม่แล้วขายอย่างเดียวแล้วมีสมมุติเขาใช้อยู่แล้วเขาไปมีอะไหล่ขายไหมฮะมีอะไหล่แล้วมีเปลี่ยนไหมอ่ะมีรับ
มีเหมือนกันครับก็คือมีอะไหล่ขายเหมือนกัน
service ไหมอะไรไหม
มีเหมือนกันจริงๆรับทำเกือบหมดทุกอย่างอะครับใช่ก็คือเข้ามาได้เรา
เกือบหมดทุกอย่าง ก็เป็นหน้าร้านเลย
ไม่เป็นหน้าร้านต้องเป็น VIP เข้ามาเท่านั้นนี่ใครเข้ามาต้องเป็น VIP
ไม่เป็นหน้าร้าน เป็น VIP ใครเข้ามาต้องเป็น VIP ต้องโทรนัดก่อน
<laughs> อ่า
ไม่นัดไม่ทำให้
ไม่นัด
ต้องจองคิวเหมือนศูนย์รถยนต์ใช่ไหม
ก็ทำ เหมือนกัน ลูกค้าก็คือพระเจ้าครับผมประมาณนี้
<laughs> โอเคนะฮะ
ใช่ 14,500ครับคันนี้ ใช่
นี่นะฮะ14,500
สวยครับฝากร้านด้วยครับใช่
ของใจแอนนะฮะ ครับผม ไม่ฝากก็เหมือนฝากแล้วล่ะครับ นะฮะ
<laughs> ขอบคุณมากครับพี่
<laughs> ไม่รู้ครั้งที่แล้วมีคนโทรไปมั่งหรือเปล่านะฮะ
ใช่ มีครับมีเรื่อยๆ
อ๋อนะฮะ โทรไปแต่ไปจีบนะฮะไม่ได้ซื้อจักรยานสักคันเลยสักคนเลย นี่นะฮะ
คันนี้105เหมือนกันครับ
สภาพดีมาก
สภาพสวย
นะครับ ก็มีหลายไซส์หลายคันเนาะแต่ว่าด้วยเหตุที่ว่าตรงเนี้ยเนื้อที่น้อยเลยยกมาเฉพาะไซส์มาตรฐาน50 ไว้ก่อนนะฮะ
ใช่ ใช่ครับ 50
คนประมาณนี้เนาะ แต่ถ้าเกิดไปที่ร้านไซส์เล็กไซส์ใหญ่มีหมดเนาะ นี่นะครับขอบคุณมากนะครับพี่แมนนะครับนี่นะครับผม
ได้ครับขอบคุณมากครับ ฝากด้วยครับ 085-191-0524
โอเคครับผม
โทรมาได้เลยได้ครับผม
แต่คุณเหมือนไปมากเลยนะคุณเคยดูไปไหมเก๋ไก๋สไลเดอร์นี่
อ๋อไปสไลเดอร์ใช่ครับ ใช่
โอ้ย เอาละครับขอบคุณมากครับ
ปกติพี่อยู่แถวไหนนะครับ
อยู่บางกะปิครับ
อ๋อ
<laughs>
พี่ปั่นอยู่แล้วผมเห็นอยู่ผมดูคลิปอยู่ครับ
ครับผมปั่นเหมือนกันปั่น
ใช่ แล้วเนี่ยมาเดี๋ยวมาศึกษาเรื่องรถกันได้ครับ
ผมก็ใช้ Bianchi 2 คันมี Cannondale คันหนึ่ง
อ๋อครับ
Specialized คันหนึ่ง
ครับใช่
แต่ว่าเดี๋ยวนี้ตอนวันนี้ผมเอารถพับมาด้วยนะใส่รถมาเต็มเดี๋ยวผมจะไปเกาะเกร็ด
อ๋อ ครับ
เนี่ยเสร็จที่นี่ปุ๊บผมไปเกาะเกร็ดต่อละ <laughs> พาเด็กๆไป
ปั่นเล่นๆได้ครับ ครับสบาย วันนี้รถติดไหมอ่ะน่าจะออกรถติด
ฮะ รถติดไหม
ใช่คนน่าจะเยอะ
อ๋อไม่เป็นไรฮะรถติดเราไม่กลัว
อ๋อครับ
<laughs> เอาละครับขอบคุณมากนะครับ
ได้ครับผมครับ
ครับ
400ครับ ใช่
ถ่ายไปตั้งนานนะฮะสรุปว่าไม่ได้กดอัด
จริงอ่ะ
นี่แหละ <laughs>